สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม พับจี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในแบบเอเกลเช่นเคยนะ แล้วก็เรากดติดตามเบอร์สองไว้ครับ เบอร์สองเขา clan เดียวกับเบอร์สี่นะ ส่วนเบอร์สามนี่ไม่รู้อาจจะสุ่มมาเหมือนเรา เอ่อแล้วดูเหมือนว่าเพื่อนจะพาเราไป ไปลงที่ตะคูนนะมึงตีเต้นอะไรกันมึง <laughs> ไม่ตะคูนครับ เป็นตึกจิ๊กซอว์โอเค ตรงนี้คนน่าจะลงเยอะนะ โดดแล้วครับ ไปเตรียมตัว ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าวันนี้เราจะ รับบทเป็นโรโรโนอาโซโลนะ เนื่องจาก โซโลเขาใช้ดาบสามเล่มไง อ่า วันนี้เราจะมาใช้ปืนลูกซองสามกระบอกครับ <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าใช้ปืนลูกซองสามกระบอกนี่มันจะเป็นยังไงนะ เออ คงจะมันน่าดู นี่ เรียบร้อยครับ ครบ ลูกซองสามกระบอก ไป เตรียมตัว ไอ้ตับตกบนตึกเหรอ ฮะ ไอ้ตับตกบนเสาไฟเนี่ยนะ <laughs> กูจะบ้า <laughs> ใครจะเอา ใครจะเก็บได้ เข้านี่ เข้านี่ วง อ้าว ไอ้สัตว์วงเปลี่ยน <laughs> อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวโดนชน เฮ้ย เบอร์สาม ไอ้เอ้ย มึงจะลงมาทำไม โอ้โห กูถามจริง กูยิงอะไรเนี่ย โอ้ย ระเบิด ไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลบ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  <laughs> พามาเจออะไรวะเนี่ยกู หลบดิ โอเค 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 เกือบไม่รอดแล้วกู เสียงใครวิ่งวะ เชี่ย มีเสียงคนวิ่งครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน <laughs> ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถยังไงก็ปลอดภัย <laughs> ไอ้เหี้ย เกือบไม่รอดแล้วกู เดี๋ยวเราต้องไปเข้าวง ขับไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งก็ได้ ไปพวก ไปเล่นในวงดีกว่า ตรงนี้แม่งไม่ปลอดภัยว่ะ เกือบไม่รอดแล้วกู <laughs> เบอร์สองโดน ไปเร็วเบอร์สองไม่ได้เล่นแล้ว เข้าวงเลยแล้วกันชาร์จบ้านเลยดีกว่า
ไปเลยพี่เข้าวงเลยเหยียบเหยียบเร็วๆเลยพี่เหยียบมิดเลยเหยียบมิดเลย มิดเลยมิดตีเลยมิดตีเลย
<laughs> โอเค
ปล่อยพี่อย่างน้อยน้ำมันเรายังพอได้เรายังพอได้
บ้านนี้ต้องบ้านนี้แหละ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เชี่ยแล้ว
ฮัลโหลพี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมาหน่อยมาหน่อยตัวเดียว
ตัวเดียวก็แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ่ามึงจะทำยังไงอ่ะ อ่ามีตัวไอ้สัตว์เอ้ย ตัวเดียวเชี่ยละ ไม่หลอกกู แล้วรอบนี้ครับเพื่อนเราพามาลงที่ไปหน้านะเป็นเมืองเล็กๆในเกาะแซนฮอก <laughs> มีคนไหมเอ่ย ปกติมันต้องมีนะเอ้ารอบนี้เหมือนจะมีน้อยนะมีแต่มีน้อย อืมโอ้โอ้ไม่น้อยนะเนี่ยลงตรงนี้ละกันหลังนี้เลย ด่วนดูว่าเรา เชื่อมันมีคนลงกับเราอะ หาลูกซองก่อนเลยเอ้ยเราเจอเลยไง ใครมันระเบิดแม่นจังเลยวะ เชี่ยเกือบไป น่าเหลือตัวเดียว เรียบร้อยครับ เออไม่เห็นเลย
วอระเบิดระเบิดไอตัวข้างหลังอะ
แหมอยากยิงจังเลยแต่ไม่ดีกว่า เราจะแอบเนียนๆมันไม่รู้มันเอ้ย ไม่รู้ไม่รู้ สองตัว โอ้โหดมของกันใหญ่ อย่ามาทางนี้ก็พอ ไอ้เหี้ยมาทางนี้กูก็ตายดิ ไอ้เหี้ย แป๊บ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 
เหลือตัวท้ายเพื่อนตัวท้ายกำลังมา เฮ้ยสองตัวท้ายเนี่ย เล่นก่อนเล่นก่อนค่อย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ก๊อตเพื่อนเก็บสามแล้วเหลือตัวท้าย
เอาละ มีรถกูว่าแล้วมันต้องมีรถ ขอนะ ขอละกัน <laughs> ขโมยขโมยแม่งเลย <laughs> ไปแล้วกูรอดแล้วครับ <laughs> เหี้ยเกือบไม่รอด <laughs> อีกเลยหลัง มาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวเปิดประตูมาแล้ว ขึ้นไหม เราฟังเสียงเปิดประตู เราแค่รอฟังเสียงเปิดประตูเท่านั้น มาปะมาโดนนะ นั่นแหละมียึกยักยึกยัก เฮ้ยเฮ้ยมี <laughs> ลืมเปลี่ยนปืน <laughs> ลืมเปลี่ยนปืนเฮ้ยแต่วงแรงนะฐานเปล่าฐานเปล่า เฮ้ยทันเหรอ วงแรงนะ <laughs> ทิ้งทิ้ง <laughs> ไม่ไหววงแรง <laughs> อืม เฮ้ยยิงมันยิงมัน แม่งเอ้ย มาแล้ววะไม่น่าถึง น่าจะปาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้น เอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว รอดได้ไงวะกู <laughs> เอ้ยเฮ้ย มันใจของจบความไม่ได้ใช่ไหมไอ้มอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ย แต่ไม่มีทางนะเพราะว่าเราอ่ะ เอ่อเป็นยอดนักขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วครับ เฮ้ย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  เชี่ยเราตาย เราตายได้ไงวะ